ลมแรงชิบหาย มึงแน่ใจนะว่าเดินถูก
แน่ใจ แต่อย่าให้แท็กนี้หาย ไม่งั้นหลงแน่ ข้างล่างคือ Node-17 ห้ามแยกกันเด็ดขาดครับ แต่ถ้าพลาดตกไป ผมคงไม่รอดขึ้นมาอีก
ระบบโคตรแย่ ถ้าไม่รีบแก้ที่นี่ไม่รอดแน่
โอเค งั้นเริ่มก่อนมันพังหมด เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟมันจะช็อตกูแล้ว
กำลังจะเสร็จ
พลังไม่พอต้องมีใครเสียสละ
อะไรนะ หมายความว่าไง
โลกของฉันจบไปแล้ว แต่พวกเธอยังมีโอกาสให้ฉันจัดการเอง
ไม่ต้องก็ได้ ต้องมีทางอื่นสิ
ถ้าเขาตัดสินใจแล้ว เราต้องทำให้มันมีค่า
อย่า คุณสัญญาว่าจะพาเราออกไป
เขาเลือกแล้ว เราต้องรอดให้ได้
เขาช่วยเราไว้ แต่ภารกิจของเรายังไม่จบ
งั้นเราต้องจัดการต่อให้มันเสร็จ